และนี่คือคุณลูกค้าที่มาผ่อนกับยูเฟนและได้เครื่องจริงผ่อนกับยูเฟนมั่นใจปลอดภัยแน่นอน iPhone ดาวเริ่ม4,900บาทเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่1,460บาทเท่านั้นค่ะไม่ใช้บัตรเครดิตใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้วางดาวทำสัญญาใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงรับ iPhone กลับบ้านได้เลยค่ะ ได้ไอโฟนแล้วง่ายใช่ไหมคะมี iPhone ให้ผ่อนตั้งแต่11ถึง15 Pro Max เลยนะคะทีอูเฟนผ่อนง่ายแทนสมัยกว่าใครด้วยแอป,ปของอูเฟนเช็คสาข,ขาที่มีตอนนี้ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะเราขยายสาขาใหม่เรื่อยๆรอสาขาใหม่ใกล้บ้านคุณได้เลยคิดจะผ่อน iPhone คิดถึงอูเฟนนะคะเพราะว่าผ่อนง่ายไวชัว สนใจมาลงทะเบียนกับเราถักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ